สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Delta Force อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืนที่น่ารำคาญที่สุดปืนหนึ่งในเกมนะครับ <laughs> ที่ทุกคนจะต้องเจอก็คือ SMG 45 มันเป็นปืนที่คุมง่ายมากๆเลยนะครับ คุมง่ายเล่นง่าย hip fire ก็โหด แถม damage นี่ก็ไม่ได้น้อยหน้าปืนอื่นๆเลยนะครับ โดยปืนที่แต่งไว้ผมก็จะแต่งเป็นmuzzle เป็นของตัวนี้นะครับ Russian Horizontal Compressor แล้วก็บาเรลผมใส่เป็นตัวนี้ครับ Precision Long Barrel นะครับ Calibrate เนี่ยจริงๆมันแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ แล้วก็ handguard ผมใส่เป็น Hornet handguard ทุกอันเลยนะครับ ทุกอันเลย ทั้ง3อันเลย optic ใช้เป็นตัวเดิมครับ เพราะว่าชอบที่สุดแล้ว นี่ท้ายปืนเอาแบบสั้นจุ๊ๆเลยนะ calibrate ของท้ายปืนนะครับ แล้วก็ grip ผมใช้เป็นตัวนี้ครับ rear grip ผมใช้เป็นตัวนี้ครับ calibrate ของ grip แล้วก็ grip mount เพิ่ม grip mount อีกหนึ่งตัว แล้วก็ magazine ครับ เพิ่ม magazine แบบด้วยความที่ปืนมันนิ่งอ่ะ มันยิงแบบจำนวนหลายๆนัดเนี่ยมันได้เปรียบมากเลยนะครับ แล้วก็ mag mount ก็ใส่ไว้เหมือนเดิม โดยปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับ
Defend our sector. They must pay for this assault.
ไปครับลุย ลองขว้างระเบิดไปครับ โดนหรือเปล่า โดนไม่เต็มนะ
Attacking objective Alpha.
อ๋อ เก็บไปหนึ่งครับ เหมือนฝั่งซ้ายจะมานะ นั่นไง ฝั่งซ้ายมา ทุกคน ครับ โดนไปหนึ่งครับ วิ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 ปรับจุดเกิดครับ ลืมเลย
The enemy has taken objective Alpha.
โอ้โหเต็มเลย เนี่ย hip fire โหดป่ะ อย่างนิ่งอ่ะ ฝั่งนี้ก็เยอะอุ้ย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 สแกนครับ
No secrets under my arrow.
รู้สึกว่าเขาแบบ พุชเข้ามาเร็วนะ ตรงนี้ โดดมาทำไมครับ hip fire โหดมากครับปืนนี้ ดู
Barrage ready.
เป็นไงล่ะ อุ้ย โอ้โห โดนบุกเข้ามาแล้ว
Time to fight back.
อุ้ย
Tango down!
โอ้โหไม่ไหวว่ะ แต่เมื่อกี้แบบว่า เก็บไปได้แค่ตัวเดียวแต่ว่าเขายืน4-5ตัว โอ้โหแบบ ทีมเราโดนดันเร็วมากครับน่าจะโดนยึดแล้วนะ ไม่น่าจะทันแล้วครับ
Hold the line. The new world stands with you.
เดี๋ยวเราต้องตั้งรับให้ดีครับ เดี๋ยวผมจะมาปักจุดเกิดที่นี่แล้วกัน เพื่อความต่อเนื่อง ไว้ตรงที่มืดๆนะมองไม่ค่อยเห็น สแกน
Wait for my intel.
โอ้โหยิงระยะไกลก็แบบไม่เร็วนะ ปืนนี้แบบนิ่งเลย โอ้โหแบบสไนเฉียวหัวไปเมื่อกี้
The key objective must remain in our hands.
ผมว่าเดี๋ยวผมไปตรงนี้ดีกว่า เหมือนคนฝั่งนี้เราจะน้อยนะ โอ้เอา
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
นี่ แทบไม่ต้องแบบเล็งอ่ะ อุ้ยโอ้โหมันมาแล้ว เฮ้ย B2 จะโดนยึดแล้วครับ ผมอยากไป B2 จังเลยอ่ะ ผมไป B2 ดีกว่านะ ไปช่วย B2 เร็ว แต่ว่า B2
Protecting!
แต่ B2 คนไปเยอะแล้วครับผมไม่ไปดีกว่า อุ้ย โอ้โหผม ยิงอีกตัวอยู่ครับ
The enemy is attacking objective Bravo 1.
B2 ยึดคืนได้แล้ว
Need help! Now! I'll do better next time.
ขอบคุณครับด็อก เฮ้ย
Got them!
เฮ้ย อุ้ยมีโล่ โอ้โหมันเข้ามาตรงไหนเนี่ย แอบปักไว้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
The enemy has taken objective Bravo 2.
อุ้ยโอ้โหมันนอนเร็วมากเลย <laughs> ขอบคุณครับ
I owe you one.
The enemy has taken objective Bravo 2.
Where are they hiding?
เฮ้ยเนี่ยเป็นไงล่ะ ปืนเราแบบ คุมง่ายขนาดนี้ครับ ไม่มีกลัวอยู่แล้ว
High threat enemy marked. Destroy them. Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
โอ้โหแบบ ผมยิงไป92แบบโดนเขากระโดดไปกระโดดมา แอบวางไว้ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
Let's fight back.
มันไม่เป็นจุดสนใจเกินไป
The enemy has cleared objective Bravo 1.
เอ้ย โอ้โห3ตัว โอ้ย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  โอ้ยไม่ไหว
Well, smells like something's burnt.
Enemy is attacking objective Bravo 2.
โอ้โห เยอะมากเลย <laughs> B1 ดุเดือดมากครับตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถถังรถถัง โอ้โหอุตส่าห์นอนเนียน มีคนมาตุยหลัง <laughs>
Enemy contact!
Artillery barrage ready.
โอ้โหแบบแฟด
Strategic beacon ready to deploy.
No secrets under my arrow.
Enemy has taken objective Bravo 2.
นอน เนียนเหรอครับนอนเนียนเหรอครับ อุ้ยเข้าบังเกอร์ได้ว่ะ เอาดิ เอาดิ
The enemy has taken objective Bravo 2.
อุ้ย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 มันปาไฟเข้ามาปาไฟเข้ามา
We successfully defended the key objective. Objective Bravo 2 was captured by enemy forces. Allied forces are attacking objective Bravo 2.
ไปโล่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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Do not let
โอ้โห
interrupt the
ไม่ไหวแล้ว
development.
มันมากันโคตรเยอะ
Bullseye!
Be advised, enemy troops are attacking up.
เออมีคนมาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะโอ้โห C จุด C อย่าบอกนะ หุ้ย แหมนอนเนียนเลยนะ
Fight to the death for the new world!
โอ้โหโดน ยึดแล้วครับ
Form new defensive lines and keep the enemy out.
Find them!
Roger that. Artillery barrage incoming. Be advised, enemy troops are attacking objective Delta 1.
อุ้ย โอ้โหกระสุนหมดก่อน
Strategic beacon deployed. All units, defend the key objective.
อุ้ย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  อุ้ย โอ้โห <laughs> มันนอน
The enemy has taken objective Delta 2.
ไปไหนหมดอ่ะ
The enemy has taken objective Delta 2.
มันไปยึด D2 แล้วเหรอใช่จริงด้วย
Strategic beacon ready to deploy.
D2 เราโดนยึดแล้วครับ
Detecting!
โอ้โหดูดิโดนสแกน
Got him! Well done! Loading the back!
Roger that. Artillery barrage incoming. Allied forces are clearing objective Delta 2.
Better shot! Opening fire! Got them! Man down! Man down!
The enemy has suffered minimal losses. We must remain vigilant.
Reloading!
We have cleared objective Delta 2.
เขาหันมาสวนผม เกือบตายเมื่อกี้
Press on. Be advised,
เฮ้ย
enemy troops are attacking objective Delta 1.
ได้ยินเสียงเท้า นี่ไง ไปไหนแล้ว ควันเยอะ มองไม่เห็นเลย
Let me detect first. Tango down!
โอ้โหชนละมุนมากครับตอนนี้ โอ้โห
All units, defend the key objective.
ว่าไงครับ
Allied forces are engaging at objective Delta 1.
Target eliminated!
อุ้ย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 รถถัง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  เก็บไปอีกหนึ่ง
Artillery barrage ready.
The enemy has taken objective Delta 2.
No secrets under my arrow.
จะยึดคืนได้หรือเปล่าครับ
The enemy in objective Delta 1 has been neutralized.
โอ้โหรถถังปะเนี่ย ตะลุยหมดเลยอะ
All units, defend the key objective. Our forces have taken full control of objective Delta 1.
ยึดคืนได้ ครับ แต่ก็เสีย D2 เหมือนกัน โอ้โหรถถัง มันแหกหมดเลยอะ <laughs>
Defensive lines.
Artillery barrage ready.
Allied forces are engaging at objective Delta 1. Every bullet is a tool in the construction of the new world.
โอ้โห เรียบร้อยครับ เราเสีย2จุดแล้ว
Reloading! Find them!
เรียบร้อยครับ <laughs> ปืนอย่างนิ่ง
The situation is critical. Stand your ground, defend at all costs.
Got them pinned down!
โอ้โห แบบต้นไม้ล้มแล้วมันไม่เห็นน่ะ
Position.
จุดเกิดแตกอะ
Secure it with all you've got.
ดู เรายิงง่ายกว่าเยอะ
The situation is critical. Stand your ground, defend at all costs.
เรายิงง่ายกว่าเยอะ เรายิงง่ายกว่าเยอะ นอนเนียน มีตัวนอนเนียนว่ะ อ๋อจุดเกิดผมพังอีกแล้ว
Roger that. Artillery barrage incoming.
ได้สองครับ
Guided missiles launched. The enemy has taken objective Echo.
โอ้ย โอ้มันอยู่ตรงโน้นได้ไงวะเนี่ย ยิง missile
Requesting missile strike on coordinates! Over!
Guided missiles launched.
I've got it!
Strategic beacon deployed.
Enemy neutralized!
โดนดิ อ้าว หันมาดิ
The situation is critical. Stand your ground.
โอ้โห
Protect at all costs.
มันเดินมาใส่หน้าเราเลย
Whatever it takes. Roger that. Artillery barrage incoming.
Keep firing! Friendly down!
ไปไหนแล้วอีกตัวหนึ่ง นั่นไง
Bullseye! Detecting!
โอ้โห มันตามมาเก็บเรา <laughs> สไลด์มาเลย โอ้โห แพ้นะครับ
The enemy has broken through our defense. Operation failed. Retreat at once.
แต่เรามาสรุปปืนนี้นะครับ ปืนนี้เนี่ยแบบผมก็ยังมองว่าเป็นปืนที่ดีมากๆเลยนะครับ แบบเล่นง่าย ยังไงก็ฝากให้ทุกคนลองไปเล่นดูลองไปใช้ดูนะครับ หรือใครมีสูตรอื่นๆ แต่งปืนแบบอื่นมาบอกผมได้นะครับ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย